มันมีตัวเลขหนึ่งประกาศมา
ครับ
เคยคุยกันไปแล้วนิดนึง ตัวเลขยอดดูอนิเมะใน Netflix
อ่า
อือฮึ
อันนี้เราเริ่มจากรูปแรกของ Netflix เลยเนาะโอเคครับมา
ฮะ
อ่ะเรามาอันนี้นิดนึง
ก็แบบผมก็ไปสไตล์ผมนะ <chuckles>
มา
ดึกก็ดึกช่างมันแล้วกันอ่าฮะก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขออภัยอ่ะมา
อืม อือฮึ
อ่ะผมเปิดละ
ทำไมต้องเป็น Netflix อ่าฮะก็คือเค
อืม
ยพูดกันแล้วตอนครึ่งปีแรกอันเนี้ยตัวเลขของครึ่งปีหลัง
ครับ
ของปี 2023 ครึ่งปีหลังว่าดูยอดดู Netflix เป็นไงบ้าง
ครับ
ทำไมต้องเป็น Netflix เพราะจริงๆอ่ะตอนนี้ Netflix ครองตลาดสตรีมมิ่งอยู่
อืมอืมอืม
รู้สึกจะ 40% มั้งถ้าเกิดใกล้เคียงกันถ้าเรานับ Amazon แต่ Amazon เราเคยอธิบายไปแล้วมันเป็นกึ่งเคเบิลกึ่ง
ครับ
สตรีมมิ่ง
อืมอืม
ถ้าเรานับ Amazon มันจะตี Amazon รู้สึกจะ 35 ใกล้ๆกันนี่แหละถ้าเราตัด Amazon ออกไป
อืม
ก็ที่ตามมาคือ Disney Plus
อ่าฮะฮะ
แต่ Disney เนี่ยครึ่งหนึ่งของ Netflix นะตอนนี้
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวที่เป็นนำตลาด ของสตรีมมิ่งตอนนี้ก็คือ Netflix นั่นแหละ
อืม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 ครับ
มาว่าสถานการณ์ของยอดดูอนิเมะ ครึ่งปีหลัง 2023 ยอดดูอนิเมะทั้งหมดเนี่ย 3,500 ล้านชั่วโมง <chuckles> นึกเป็นชั่วโมงนึกเอา 24 หาร 3,500 ล้าน
เห็นนะ3,500 ล้าน24หารนี่คือกี่ปีวะ
ก็ไม่รู้ดิเอาง่ายๆ
เออ
<chuckles> กี่วันเหอะ ยอดดูสูงขึ้นจากครึ่งปีแรก 14%
อืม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 ครับ
ไอ้ 3.92 ผมไม่แน่ใจบอกว่า ว่าอ๋อยอดวิวก็คือถ้าเกิดเรานับคล้ายๆยอดวิว YouTube อ่ะ
อืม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 
ถ้าเรานับแบบยอดวิวอ่ะอนิเมะคนที่ดูอนิเมะ ไปถึงยอดดูอนิเมะยอดวิวเฉพาะไอ้ category อนิเมะเนี่ย 3.9%
ฮ่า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 
ทั้งลองคิดภาพ หนังทั้ง Netflix นะ
อืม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 
ยอดวิว 3.9% ของทั้งหมดครึ่งปีของ Netflix อ่ะเป็นอนิเมะ
อืม
เยอะนะ
อืมอืมอืม
โหดกว่านั้นไอ้ข้างล่างติ่งข้างล่างเนี่ยถ้านับเป็นชั่วโมง ยอดวิวมันนับเป็นครั้งใช่ป่ะแบบ YouTube อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้านับเป็นชั่วโมง
อืม
ทั้งครึ่งปีเนี่ยทุกคนในโลกที่ดู YouTube อยู่อ่ะ
อืม
จำนวนเวลา 5% เนี่ยเป็นของอนิเมะ
อืม อืม
เยอะนะ ไม่รู้ผมอธิบายแล้วเห็นภาพป่ะมันจะประมาณนั้นอ่ะ
โอ้โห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  โห
เขาเรียกว่าคือว่าอนิเมะเป็น account ใหญ่ของ Netflix เลย
เนาะ
ก็ไปภาพต่อมาเขาคือตัวเลข Netflix อยากให้ดูเพราะเขามีวิธีวัดอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย
ไปแล้วครับต่อเลยต่อเลย อ่ะ
<chuckles> วัดเป็นแบบยอดวิววัดเป็นแบบรายชั่วโมง
อืมอืมอืม
New กับแคตตาล็อกเขาใช้คำว่าแคตตาล็อกนะถ้าเกิดเราพูดภาษาไทยง่ายๆอนิเมะใหม่กับอนิเมะที่มันเก่าคงค้าง
อืม
ยอดดูอนิเมะใหม่กับยอดดูอนิเมะที่มันเก่าอยู่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดเทียบเป็น 100% เนี่ยคนดูอนิเมะใหม่อ่ะ 20%
อืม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 
อีก 80% เป็นอนิเมะเก่า
อืม
หมายถึงก็เยอะนะคือ20ตี1ใน5มันถ้าเกิดดูแต่ตัวเลขมันเหมือนจะน้อย เอาจริงแต่ว่าหมายถึง เดี๋ยวดูตัวเลขที่เป็นรายชั่วโมง
อ่ะ
รายหารชั่วโมงเดี๋ยวจะ ทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่าไอ้ 20% ของนิวเนี่ยมันเยอะ
อืมอืมคือเพราะจำนวนของเก่าที่มีอยู่กับของใหม่ที่เพิ่มเข้ามายังไงของใหม่ที่เพิ่มเข้ามามันไม่ได้เยอะเท่าของเก่าอยู่แล้วด้วยถูกปะ
อันขวา ของใหม่มันได้แค่คงที่แต่ของเก่ามันสะสมขึ้นเรื่อยๆเพราะของใหม่จาก
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
ที่มันใหม่มันก็จะกลายเป็นเก่าในอีกครึ่งปีหลังใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นของเก่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะมีเรื่องไหนที่ตัดมาบ้างแต่ส่วนใหญ่ Netflix ก็ซื้อกลับเข้ามาซะเยอะ
ครับอืม
ไม่ค่อยมีเรื่องไหนออกจาก Netflix ไปแล้วไปเลยอ่ะฮะ
อืมโอเค
ส่วนทางขวาก็เขาอยากเผื่อคนอยากรู้ว่าไออนิเมะที่เป็นหนังโรงอ่ะแบบ The Movie อ่ะ
ครับ
กับอนิเมะที่เป็นทีวีเนี่ยสัดส่วนการดูเท่าไหร่
ฮอฮอฮอ
แต่ฟิล์มนี่ก็นับฮายาโอะฮายาโอะเขามีเป็นฟิล์มอย่างเดียวเขาไม่มีเป็นทีวีซีรีส์อะไรประมาณนั้น
อ๋อ อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดนับเป็นชั่วโมงเนี่ยคนดูแบบ The Movie เนี่ย 7%
อืม
ทีวีซีรีส์ 93 เฮ้ย 7 ก็เยอะนะเว้ยตะกี้ดูชั่วโมงดิ53 3,500 ล้านชั่วโมง
3,500 ล้านชั่วโมงเนี่ยเมื่อกี้ผมลองไปหารมาแล้วเว้ยมันคือ390,000 ปี
<laughs> นับเป็นปีแล้ว
ลองผมลองนับเป็นปีดู
คือ 7% แม่งเหมือนน้อยอ่ะ 7% ของ 350,000 ชั่วโมงอ่ะ 35,000 ชั่วโมงอ่ะ
เออ เออ
นั่นแหละเฮ้ยมีตัวเลขสนุกสนุกที่เขามาโชว์ต่ออีกเว้ยอ่ะสไลด์ต่อไป
ครับ
ทุกคนที่ดูอนิเมะใน
อ่ะ
Netflix โดยเฉลี่ยแล้ว
อ่ะครับ อืม
ดูถ้าเกิดแม้ถ้าคุณแตะอนิเมะใน Netflix เขาจะมองว่าคุณเป็น คนดูอนิเมะ
อืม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 
และทุกคนที่ดูอนิเมะเนี่ยถ้าเกิดเอามาเฉลี่ยเนี่ย
อืม
ทุกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยทุกคนดูอนิเมะกัน1ชั่วโมง3นาที ตีง่ายๆก็คือ3ตอนทีวีซีรีส์
ครับ
มันไม่ถึงนั่นอยู่แล้วมันไม่ถึง movie หนึ่งมันประมาณ90นาทีไม่ถึง movie หรืออาจจะแบ่งดู
ครับครับครับ
movie ก็ได้ดู2วันก็จบ
อืม
แต่ถ้าเกิดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยคุณแตะอนิเมะ3ตอน
อืม
นี่โดยเฉลี่ยนะแปลว่ามีมากมีน้อย
อืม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 
เยอะเหมือนกันนะ
เนอะ โอ้
อ่ะมาจริงจังทุกวันนี้สัปดาห์หนึ่งดูอนิเมะกี่ตอนดูอนิเมะถึงป่ะชั่วโมงหนึ่ง
อ่าตอนผมเหรอ
คิดว่า เล่นเกมน่าจะถึงชัวร์เล่นเกม
เล่นเล่นเกมถึงชัวร์อนิเมะ
เออ
ถึงอยู่แต่ว่า
ถึงยังถึงอยู่ใช่ป่ะ
ถึงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดูด้วยความที่ว่าดูไม่ต่อเนื่องมากนักเออแล้วก็บางทีคือ
แต่คิดว่ายังถึงอยู่ใช่ป่ะ
หนึ่งชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งก็ได้อยู่
ต่อสัปดาห์โอ
ได้อยู่ได้อยู่อืม
้ ดูคุณยังอยู่ในค่าเฉลี่ยแต่ผมมาเกินแน่นอนเพราะผมพยายามจะดูอนิเมะให้ได้ตอนหนึ่งต่อหนึ่งวันเพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งมันเกินอยู่แล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็สัปดาห์หนึ่งดู7ตอนเอาง่ายๆ
อ๋อ คือผมจะ
อ่า
ในสัปดาห์หนึ่งนะผมจะดูอนิเมะแค่ประมาณแบบเย็นวันเสาร์เว้ยอืม
อืม
เย็นวันเสาร์ตอนที่แบบว่าพักจากวาดรูปมานั่งกินข้าวนั่งกินอาหารแบบอาหารมื้อเย็นเฉยๆอ่ะแล้วก็แบบจะเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออแล้วก็ดูไปบ้างอะไรบ้างอืมดันเจียนเมชีอย่างเงี้ยโอ้ยเข้าคู่กันดีมากประมาณเนี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นอืม
อืม ใช่ นั่นแหละ
ครับ
ไอ้ทางขวาเป็นสไลด์ต่อไปเนี่ยแปลกหน่อยนึง
อืม อืม
คือมันบอกว่า อันดับอนิเมะ top 100ของ Netflix เนี่ย
หอบ
ตีคนดูเป็น 65% ต่ำ100นี่คนดูกัน35แต่มึงพูดอย่างเงี้ยคือมึงต้องบอกว่า
อืม
ในนะอนิเมะ top คือทั้ง account อนิเมะมึงมันมีกี่ มึงนับทั้งหมดเป็นกี่เรื่องอ่ะมึงบอก100 most เนี่ยมึงนับเป็นเรื่องหรือนับเป็นตอน
อืมอืม อืม
แล้ว One Piece อ่ะอย่าง One Piece movie แต่ละ movie มึงนับ One Piece movie เป็น movie ละหนึ่งหรือว่า movie ทุกอันอ่ะมึงนับเป็นหนึ่ง
ผมว่ามันนับ
คือมึงไม่บอกวิธีมัดมา
ผมว่ามันนับอันละหนึ่งไปเลยมากกว่านะเพราะว่ามันอยู่ถ้านับเป็นลิงก์อ่ะมันเหมือนกับมันเป็น
อ่ะ
URL คนละลิงก์ละ มูวี่ตัวหนึ่ง
One Piece ซีซั่น1กับ One Piece ซีซั่น2มันนับเป็น2เนี่ยเป็น1
เออเดี๋ยวนะ ลิงก์ไม่ต้องไปดูว่าลิงก์มันคนละลิงก์หรือเปล่าเว้ยคือพอดีโทษทีอนิเมะที่ผมดูมันไม่ได้ผมไม่ได้ดูแยกซีซั่นก็เลยไม่ชัวร์
ใช่ปะ ไม่รู้ป่ามันแลกมาแยกซีซั่นให้ด้วยประเด็นคือเราไม่รู้ไงว่ามึงวัดยังไงของมึงวะไอ้100
อ๋อ
most popular anime เนี่ย
นั่นสินะอืมอืม
มันก็ดูจะค่อนข้างจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืมอืม
เอาว่ารับรู้ไปเลยกันว่า65% เนี่ย
ครับ
<laughs> เป็นตัวเลขแปลกๆแต่เขาพยายามวัดหลายแบบให้เราดูนั่นแหละ
อืมอืม
พอเข้าใจประเด็นมันอยู่
อืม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 ครับ
ต่อไปสไลด์ต่อไป อันนี้ <laughs> จำได้ไหมที่เราคุยกันเรื่อง One Piece Series
อ่า มา
ผมเคยพูดไว้ว่ามันทำงานกับคนที่ไม่เคยดู One Piece มาก่อน
อืมอืมอืม
หรือแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าเราเคยสรุปแล้วมันไม่ค่อยทำงานกับคนที่ดู One Piece มาแล้วเท่าไหร่
ก็จริงนะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
เออ จริงๆเสียงมันจริงๆมันเป็นซีรีส์ที่เสียงแตกประมาณหนึ่งนะเพราะว่าแฟนแฟน One Piece จำนวนหนึ่งชอบจำนวนหนึ่งไม่ชอบไปเลยก็มีก็แบบเออก็ หลากหลายดีอืมครับ
ที่เขาเข้ามาเป็นไฮไลท์ของสไลด์นี้เลย
อืม
One Piece เนี่ย ปีนี้เอ้ยครึ่งปีหลังครึ่งปี
อืม
2023
อืม
ดูกัน 479 ล้านชั่วโมง
400 ล้าน
เทียบกับครึ่งปีเดี๋ยวก่อนก็คือ
อืม
One Piece มันมาประมาณเดือนพฤษภาใช่ปะใกล้ๆครึ่งปีของปี 2023
อืมอืมอืมใช่
หลัง ซีรีส์ฉายไปยอดดู One Piece ที่เป็นอนิเมะเพิ่มขึ้นเท่าตัว
อืมอืมอืม
มันหมายความว่ายังไง
อืม
มันคือ เราแต่ว่าประเด็นคือเรายังไม่เห็นว่าซีรีส์จริงๆหมายถึงว่าซีรีส์
อืม
One Piece เนี่ยมันยอดดูเท่าไหร่อะไรยังไงวัดผลยังไงเราไม่รู้แต่มันชัวร์ล่ะการมาเนี่ยมันทำให้ยอดดู
อ่า
One Piece เพิ่มขึ้น1เท่าตัว
อืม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 
ถ้าเกิดนับเป็นชั่วโมง
ครับอืม
แปลว่ามันมีผลแหละแล้วก็เป็นเหตุผลว่ากูจะทำซีรีส์ต่อ
เออ เนาะก็เห็นด้วย
เกิดเราเลยนะตัวเลขบอกทุกสิ่งแต่ว่าแต่คุณมีสิทธิ์จะคุณไม่ได้บอกว่าอันนี้จะไม่ได้บอกว่า One Piece ภาคซีรีส์ดีแล้วคนไม่ชอบก็เข้าใจเคยคุยกันไปแล้วประเด็นนี้
เนาะ
แต่ถ้าเกิดเรามองตัวเลขอย่างเงี้ยมันมีผล
ก็จริงนะ
มันบอกเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อืมอืมอืมครับ
ทางขวานี่เขาเอามาให้ดูเผื่อคนสงสัย คอนเทนต์ญี่ปุ่นที่เป็นอนิเมะกับคอนเทนต์ญี่ปุ่นที่ไม่ใช่อนิเมะเนี่ยสัดส่วนดูกันเท่าไหร่
live action เอาดูเยอะเหมือนกันนะ live action ดูกันเยอะอยู่นะอืม
ใช่ๆแต่ live action นี่เดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะว่าเฉพาะเป็น live action ไม่ได้หมายความว่า เป็นหนังที่ทำจากการ์ตูนจากเกมนะ live action นี่คือหมายถึงว่าหนังญี่ปุ่นทั้งหมดที่เป็นคนแสดง
อ่าพวก อ๋อพวกอ๋อพ วกไอ้หนังละครจริงๆแล้วซีไอซีรีส์ซีรีส์
ด้วย ซีรีส์ก็นับ
ก็นับแล้วก็หนังแบบอะไรอ่ะอ่าอลิส ไอ
หนังแบบอลิสด้วยใช
เอ่ออลิส in Wonder เอ๊ะ
Borderland นี่ทำจากการ์ตูนนะ
in Borderland เออ
ไอ้ Borderland แต่นั่นทำจากการ์ตูนนะแต่พูด
อันนั้นแต่ก็คือถือเป็น live action
ถึงแบบดราม่าปกติด้วยไอ้พวก
อืมอืมอืม
ละครแบบที่ไม่เกี่ยวกับการ์ตูนด้วยแหละนับหมด
อืมอืมครับ
ก็คนดูถ้าเกิดนับแต่คอนเทนต์ญี่ปุ่นเนี่ยคนดูอนิเมะนี่ 80%
เนาะ
ก็แปลว่าอนิเมะก็ยังถือ account คนดูส่วนใหญ่อยู่
อืมอืมเนาะ
และสิ่งที่เราอยากรู้ที่สุดอนิเมะเรื่องไหนปังของครึ่งปีหลัง 2023
อืม
เรามาดูวิธี2วิธีวัด2วิธีตามมาตรฐานของ Netflix วิธีวัดวิธีแรกหารเฉลี่ยคำว่าหารเฉลี่ยคือเอาจำนวนชั่วโมงที่ดูของทั้งหมดเนี่ยหารด้วยความยาวของซีรีส์นั้น
อ๋อ อืม
สมมุติว่าซีรีส์เราดูซีรีส์ A
อ่าฮะ
มีความยาวทั้งหมด13ตอนตอนละชั่วโมงนึง ก็คือความยาวมา13ชั่วโมง
ก็13ชั่วโมง อ่า
แต่ว่ายอดดูทั้ง Netflix เนี่ย26ชั่วโมงก็เอา26 เนี่ยมาหาร13นี่ก็คือยอดดูเฉลี่ยต่อชั่วโมง
อ๋อ เออ
เอามาหารกันแล้ว
อ๋อ
อันดับหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่เราเคยแนะนำที่เป็นตอนเป็น live action My Happy Marriage
ปาโท
เย้ เลยนะขอให้ความรักของเรานั้นมีความสุข
ปา เออขอให้รักของเรานี่มีความสุขเออวาตาชิโนชิออเซนะเช็คคง
อันดับหนึ่งของ Netflix สุดปังครึ่งหลังของปี 2023 อันดับหนึ่ง My Happy Marriage ครับ Original Netflix
เชี่ย
เย้แล้วดูต่างอันดับ2ครึ่งนึง ฟรีเดน
อืม
ต้องดู 2024
อืมอืมอืมเนาะ
อันนี้อย่าเดือด July to December 2023
อืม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 
ฟรีเดนต้องรออีกครึ่งปีรออีกครึ่งปี
ยังไม่มายังไม่มาเออเนาะ
ยังไม่มาตอนนี้เป็น My Happy Marriage อันดับ2อันดับ1อันดับ2แม่งคนละ feel กันอันดับ1เป็นแบบหวานๆนะ My Happy Marriage อันดับ2บากิ
โอเค
ต่อครึ่งแล้วก็ไล่กันมานะ
เฮ้ยแต่ที่เหลือกลับดู ไล่ๆกันนะแบบว่า6.1 5.8คือมันไม่ได้ห่างกันมากนะแต่มันโดดอยู่เรื่องเดียวเองวะ
เห็นอันดับ 7มาจินจังกำหมัด
โอนิมูชะ
มึงเขียนผิด
โอนิมูชะชูมะเฮียอะไรโอนิชูมะ
โอนิชูมะ
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
แต่มาจินจังคงดีใจเนาะ
นี่ นี่ภาพจากของ Netflix เองเลยเหรอ
ภาพของอ๋อของคนทำของ
หรือของ อ๋อเอ
ต้องอธิบายก่อนว่า Netflix ไม่ provide ข้อมูลแบบนี้ Netflix เขา
อ๋อ นี่ไงซอส
ให้ข้อมูลแบบอะไรนะทุกเรื่องอ่ะที่มีใน Netflix อ่ะแล้วมันเอาเวลา มาให้ดูไอ้ข้อมูลพวกนี้ต้องมานั่งหารกันเอง
ฮ่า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 อ๋อ อ๋อมา analyze กันเองนี่ไง analysis by my Arterton นะ
ใช่
มีเครดิต
ใช่ก็คนนั้นแหละที่บอกว่าเป็นเจ้าของเป็นการตลาดคาชิโร่เก่าอ่ะในที่เคยอธิบายในคลิปที่แล้วอ่ะ
ANN อ๋อ ไอ้เหี้ยมึงก็
เขาชอบเรื่องพวกนี้แล้วเขามาทำให้เราดู
พิมพ์ผิดโอนิชูมะจ้ะ
คนนี้ชูมาคงเมาเขาเมาตัวเลขอ่ะแต่คงดีใจมั้งคิดว่าติดอันดับ7ป่ะเฮ้ยคนถ้านับหาร เวลาทั้งซีรีส์ คนดูเยอะกว่าจุจุสึไคเซ็นด้วย
เออเอาจริง เอาจริงๆแบบนี้มันแปลว่าโอนิชู
<laughs> โอ้ดิชูมา
โอ แบบนี้มันแปลว่าโอนิมูชาเองมันก็ถือว่า
ใช้ได้ดิ
มันก็ใช้ได้นะเว้ยเออ แปลว่า title นี้มันก็ยังพอไปได้อยู่หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะอืม โอ้ย
นั่นแหละ
กูก็ติดเรียบร้อยแล้วโอชิมะไอ้เหี้ยอ่าโอเคโอเคเอาไป
บากิ อันดับ3 Demon Slayer จริงๆมันจำนวนชั่วโมงมันเยอะนะแต่ก็ยังติดอันดับ3
นะ อืมอืมอืม
อันดับ4ก็หลายคนน่าจะดีใจนับเป็นอนิเมะนะนับเป็นอนิเมะนะนับเป็นอนิเมะนะสกอตพิลกิม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ว่ะมัน
นับเป็นก็ทิกเกอร์ทำอ่ะชัดเจนอ่ะโอ้โหลายเซ็นซะขนาดนั้น
เออว่ะโอ้ยแต่มันฝรั่งมากเลยนะ
ฝรั่งมากแต่เป็นนับเป็นอนิเมะ
อืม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 
ก็ญี่ปุ่นทำแล้วสไตล์อนิเมะก็นับเป็นอนิเมะมั้งแต่ก็น่าจะดีใจมั้ง
เออแต่
อันดับ4เลยนะ
ดู screenshot ไปบางส่วนแล้วก็รู้สึกได้ว่าเออมันมี vibe อนิเมะนิดๆแหละอืม นะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราเอาจูจุสึไคเซ็นเป็นพื้นฐานนะอะไรที่แม่งเยอะกว่าจูจุสึไคเซ็นแม่งโอเคหมดอ่ะ
ครับ อืม
เพราะมันก็เฮ้ยโอ้จูจุสึแม่งก็ถือว่ายัง mass นะถ้าเกิดปลายปีที่แล้วอ่ะ
เนาะประมาณนั้นครับ
อ่า
ว่าแต่อนิเมะมันยังมีเรื่อยๆปะวะจูจูสึตอนนี้มันยังมีอยู่ปะ
มีอะไรไหม น่าจะจบซีซั่นไปแล้วนะต้องรอไปก่อน
อ๋อยังไม่มาต่อนะไอ้เหี้ยแต่
จะไม่มาต่อใช่ เก้าปุยปุยโมคานะเป็นตัวน่าจะเคยเห็นไม่รู้อธิบายไงน่ารักน่ารักอ่ะ
ฮ่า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 ครับ
อันดับ10 ก็เคนกันอาชูระเดี๋ยวก็จะมีเคนกันอาชูระปะทะบากีอีกหนึ่ง
อ๋อนึกออกละอืม
อันดับ 5ซอมร้อยก็ที่เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันนะ
ครับ เนาะ
คนพูดกันเยอะอันดับ6ก็ แชมป์เก่า Record of Ragnarok ตกมาถึงอันดับ6ก็ถ้าเกิดนับว่าเป็นอนิเมะแคตตาล็อกอนิเมะเก่าอยู่อันดับ6คนดูเยอะกว่าถ้าหารชั่วโมง คนดูเยอะกว่าจูสึก็นับว่าน่าประทับใจ
อืม เนาะ
อันนี้คือนับแบบหารชั่วโมงหารเฉลี่ย
อืม
อ่ะถ้าเรานับแบบอ่ะถ้าเราไม่หารอ่ะนับแบบจำนวนดิบๆจำนวนชั่วโมงดิบๆเลยว่าดูเรื่องนี้กันไปกี่ชั่วโมง
อืมก็รูปนี้นะ
อันดับหนึ่งแน่นอนเราแอบเฉลยไปแล้วตอนต้น
อ่ะ
ที่เราพูดอันดับหนึ่ง One Piece 479 ล้านชั่วโมงแม่เจ้า
แหมตอนเยอะขนาดนั้น
เออใช่นับหมดโอ้โหดูกันมันดูกันตาแฉะเลย
หรือว่า ตอนเยอะได้เปรียบอยู่แล้วเนาะแล้วก็
อ่ะ
หลายๆเรื่องคือพวกจะเห็นว่าพวกนี้ตอนเยอะๆทั้งนั้นเลยนะนารูโตะโปเกมอน
บากิไม่เยอะเท่าไหร่
บากิไม่เยอะเท่าไหร่นะ
บากิยังไม่ถึง100
เออ
นารูโตะมันเยอะโปเกมอนเยอะถ้าดูแต่ตอนนั้น
เออ
Demon Slayer นับว่ายังไม่เยอะมันไม่กี่ซีถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวกข้างบนอ่ะ
ไม่เยอะแต่ ใช่ไม่เยอะแต่มันอะไรนะคนก็ดูกันเยอะเนาะเออก็เยอะอยู่นะ
มันก็หลายซีซั่นอยู่ โอ้โหก็ super mass อะนะ
อืม
แปลว่าอันดับ11 12เนี่ยแม่งโคตรเก่ง Record Ragnarok กับ My Happy Marriage
เออแล้วก็มา Happy Marriage ก็จะเห็นว่าตอนมันไม่เยอะถูกไหมแต่ว่าพอแบบพอ
13 ตอนเอง
พอนับชั่วโมงขนาดนี้แล้วปุ๊บมันก็เลยเป็นไปแบบอะไรนะอันดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็จะงงแล้วพอนับเป็นชั่วโมงเดี่ยวๆจำนวนหน่อยแต่ถ้าเกิดถ้าคุณหาร
ในชาติที่แล้ว อืม
ถ้าคุณหารเวลาทั้งหมดของเรื่องทั้งเมื่อไหร่อ่ะ My Happy Marriage จะเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
One Piece ทหารก็ไม่เหลือเดินไม่ติดท็อป
เนาะ
10 ด้วยซ้ำ
ใช่ไหมอืมอืมอืม
ถ้าดูอันนี้เขานับแบบจำนวน แบบชั่วโมงดิบๆเลยที่คนดูกันอ่ะ
อืม
ที่บีอันดับ9ก็ใช้ได้
อ่า
แต่ Seven Deadly Sins คนดูกันเยอะกว่าที่คิดว่ะทำไมไม่ค่อยเห็นคนคุยกันเลยวะ
ผมว่ามันไม่ดังในหมู่คนไทยเท่าไหร่มากกว่า
อ๋อจะไปดับ
ผมว่าแค่คนไทยมากกว่าอืม
จิบิอันดับ9เคนชันอันดับ10 Attack on Titan น่าประทับใจนะคือจริงๆเรื่องมันจบไปแล้ว แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยยอดดูยังเท่าเดิมคือบวกลบเป็นศูนย์
อืม อ๋อคนยังดูกันอยู่
เฮ้ยจริงๆแปลว่าคนดูไม่ลดลงเลยเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงการดูไม่ลดลงเลยอาจจะเป็นแม่งคนเดิมๆบอก
คนก็ คนเพิ่งตามไม่ก็คนที่แบบเพิ่งทยอยตามมาจากแบบ อะไรนะช่วงที่แบบว่าตอนไอตอนจบออกแล้วปุ๊บแล้วคนเพิ่งเริ่มดูจากซีซั่นแรกแล้วค่อยตามดูก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเฮ้ยหุ้ยเห็นกระแสพูดถึงตอนจบกันเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะงั้นกูมาตามดู
อืม
กันแล้วก็ครึ่งปีหลังก็เลยคนยังตามดูกันอยู่ก็เป็นไปได้นะเพราะมันยาวไงถูกป่ะคนก็อยากจะตามเพิ่งมาตามดูกันก็มี
อืม อา แล้วมันจบแล้วด้วยเออ
เนาะ บางคนรออาจจะ
เออก็ดูแล้วจบไปเลย
รอจบก่อนเพื่อจะได้ดูอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อ๋อก็เป็นโอ้โฮดูตาแฉะเลย
เดี๋ยวก็ดูกันตาแฉะไปเด็
เออ14โจโจ้ก็แบ่งแต่ที่น่าทึ่งคือพวกที่เป็นอันตอนสั้นๆยังเบียดขึ้นมาได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะ
เนาะอืม
ถ้าเกิดยอดอันนี้คือยอดดูชั่วโมงแบบ เพียวๆเนี่ย
อืมอืมอืม
อืมๆถ้าวัดแบบนี้ One Piece เป็นแชมป์
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือโดยรวมสรุปของ Netflix สไลด์สุดท้ายเนี่ย โคตรซนเลยไอ้เชี่ยเนี่ยโคตรซนมาก
อืมอืม
สไลด์สุดท้ายของ Netflix นะครับผมอันนี้คือเป็นสไลด์จาก My Happy Marriage ครับผม
อ่า
เออ อันนี้ มันมีนั่นถ้าเป็นกราฟสีฟ้าคือยอดวิวรายชั่วโมงคือเขาบอกว่าตอนหนึ่งเนี่ย ยอดวิว2ล้านชั่วโมง
อืมอืมอืม
ตอน 2ยอดวิว2ล้านหนึ่งอันนี้คือแท่งฟ้า
อืม
ไอ้จุดแดงคืออะไรรู้ไหม IMDb rating
ฮะ
ที่เขาไปโหวตกันว่าเฮ้ยตอนนี้ได้กี่คะแนนและเอามาเฉลี่ยกันเขาพอดจุดให้ดูว่าตอนหนึ่งเขาพอดจุดให้ดูว่า จำนวนคนดูกับเรตติ้งที่ได้ใน
อืมอืม
IMDb มีความสัมพันธ์กันหรือไม่
อืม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  โอ้
มันมีอันที่แปลกๆอยู่คือวีคที่6คะแนนสูงแต่ยอดดูต่ำ
อืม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 
ถ้าไม่นับวีคนั้นวีคเดียว มันมีความสัมพันธ์เชิง relation กันอยู่
ฮอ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 
คือถ้ายอด เรตติ้ง IMDb สูงคนดูสูงถ้ายอด
ฮอฮอฮอ
คะแนน IMDb ต่ำคนดูต่ำ
อ๋อ
มันเห็นไหมมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะมันเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์แบบนิดนึงนะจะมีวีค6ที่มันแปลกๆคือคนดูลดลงแต่คะแนนเพิ่มขึ้นนอกนั้นก็ใกล้ๆใกล้เคียง
อืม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  ครับ
อันนี้ยังอธิบายไม่ได้นี่คือความซนแต่เอามาพล็อตแล้วดูแล้วเฮ้ยมันใช่ว่ะ
ฮอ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  อืม อืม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 
สไลด์ยังไม่ได้เปลี่ยนให้อ่ะ
อ๋อ
มาจินจัง
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สไลด์สุดท้ายอ่ะ
สไลด์สุดท้ายโทษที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 
เออ เออ
มา อ่ะ มาละกราฟ
นั่นแหละเดี๋ยวให้ดู
โอเคครับ
<laughs> โทษทีผมก็มัวแต่ดูสไลด์ของผมเองนี่ เขาให้ดู ไอ้แท่งฟ้านี่คือยอดดูใน
อ่า
Netflix ตามจำนวนตอนไอ้จุดแดงคือคะแนน
อืม
IMDb เว้ยเรตติ้งใน IMDb เว้ย
โอ้ ก็ ก็มีความมีต่างกันนิดหน่อยมีต่างกันนิดหน่อยต่างกันนิดหน่อย
ใกล้เคียงมีความสัมพันธ์นิดหน่อย มีอย่างที่บอกอะตอนที่6ที่คะแนนสูงยอดดูต่ำ
อืมอืมอืม
นอกนั้นค่อนข้างมีความสัมพันธ์กัน
ฮะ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 ครับ
ซึ่งแต่ว่ายังอธิบายไม่ได้ต้องเอามีตัวอย่างเยอะกว่านี้อันนี้คือเอามาพอให้ดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า
อืม อืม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 ครับ
อันนี้ก็คือไปแบบเร็วๆว่า Netflix ว่าอะไรประมาณนี้แต่
อืม
original ของ Netflix น่าสนใจเพราะนี่รอบนี้ รอบตอนต้นปีแรก Record of Ragnarok ถ้าเกิดใช้วิธีหารชั่วโมงอันดับหนึ่งคือ
อืม
Record of Ragnarok เป็น original
อืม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 
มาครึ่งปีหลัง แม่งคนละแนวเลยไปหวานเลย My Happy Marriage เอ็ดไปไม่เกี่ยวเลยกับ Record of Ragnarok นะขึ้นอันดับหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดใช้วิธีหารชั่วโมง
อืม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 
คราวนี้เราจะเอาไงดีกับ original ของ Netflix <chuckles>
เออก็
ยังหาสูตรสำเร็จไม่ได้เนาะ <chuckles>
ผมว่าไม่ได้หรอกเรื่องที่ปังก็ปังเรื่องที่แปลกก็แปลกอืมมันกลายเป็นว่า สุดท้ายคือผมว่านี่อันนี้มันก็ส่วนหนึ่งคือมันเป็นเสน่ห์ของงานศิลปะเหมือนกันนะบางทีแบบ
เออ
คาดเดาได้ยากไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าธุรกิจ
จ๋า
ธุรกิจ วางแผนกันมาแล้วแบบมันจะต้องเป็นแบบนั้นอืม
อืม อืม
เนาะ
ก็รอดูต่อไปอันนี้ก็คือแปลว่าถ้าเกิดมีตัวเลขมาอย่างนี้ไม่รู้สิเหมือนมีคนเล่าให้ฟังแชทเราได้บอกว่าเน็ตเขาบังคับให้ Netflix เปิดเผยข้อมูลตัวเลขพวกนี้
อืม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 
ถ้าเกิดมีให้ดูตลอด สนุกดี
เนาะ
<chuckles> มาดูแบบนี้สนุกดีถ้าเกิดมีให้ดูทุกแบบครึ่งปีครึ่งปีแล้วอยากสรุปอยากให้สรุปปีให้จังเลยอ่ะครึ่งปีก็ได้บ่นอะไรมากไม่ได้หรอก
อืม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 
เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกครึ่งปีเราจะได้ดูไหมว่าฟรีเอเลนตัวเลขเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้มีดันเจียนเมชิที่น่าสนใจเหมือนกัน
อืมอืม
ว่าคนดูจริงมันเยอะไหม
อ๋อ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 ครับ
อันนี้ก็คือสรุปตัวอนิเมะสุดปังครึ่งปีหลัง 2023 จาก Netflix ครับผม